ยามาังสัมมาสัมพุทธังภะคาวันตังสรนังฆะโตพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ตัดสรู้ดีแล้วเองโดยชอบพระองค์ใดข้าพระเจ้าถึงแล้วว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริงอิมีนาสากาเรเณตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเครื่องสักการะอันนี้อะระหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระควันตังอภิวาเทมีอย่ามาหั่งสวาคาตังพระควาตาธรรมังสารนังฆาโตพระธรรม ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตัดสรู้ดีแล้วเราได้ข้าพระเจ้าถึงแล้วว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริงอิมินาสักาเระตังธรรมังอภิปูชยามีข้าพระเจ้าบูชาพระธรรมนั้นด้วยเครื่องศักการะอันนี้สวากาโตพภควตาธมโมธรรมังนามสสามี ยะมาหังสุป,ปฏิปันนังสังขังสรนังคโตพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วหมู่ใดข้าพระเจ้าถึงแล้วว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริงอิมินาสก,กาเรนะตั้งสังขังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเครื่องสักการะอันนี้ สุปฏิปันโนภขวัโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอันธรรมยังพุทธสะภขวัโตบุพพานะมะกาลังกะโรมาเสนะโมตัสสะภขวัโตอะระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะหันธรรมยังพุทธานุสตินายังจักกะโรมาเซตังโคปะนภะคะวันตังเอวังกันระยานกิศิสาโตอะภูคาโต วิติพิโสพักขวาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขะโตโรกัวิทูอนุตตาโลปุริสาธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษานั่งพุทโธภควาติพันธะมายังพุทธาภิกิจิงกะโรมาเซพุทธาวาระหันตวารตาทิคุณาพิยุตโต สุธาพิยานกะลุนาหิสมาคัตโตโพเทิโยสุชาณตังกามวลังวัสุโลวันธามาหังตามะระนังศีลสาสิเนธังพุทโธโยสัพพปานีนังสรนังเขมามุตตมังปัตถามุสติท่านังวันธามิตังศีเรนาหังธรรมะสหัสสมีทาโสวะธรรมโมเมสามิกิสโร พุทธะสังพุทธะสังมิทโสวาพุทโธเมสามิกิสโรพุทโธทุกขจสาตาจาวิทาตาจาหิตาสเมพุทธะสังนิยอาทิมิสาริราชีวิตังจิตังวันทันโตหังจริสามิพุทธเสวสุโพทิตังนตถิเมสารนังอันยังพุทโธเมสารนังบารัง เหตนาสัจจวะเชนาวะเจยังสัตุสะเสนพุทธังเมวันทามานีนะยังปุญญังปัสสุทังอิทะสัพเพปิอันตรายาเมมะเฮสุงตัสสะเตสะสะอาเยนาวาจายาวาเตสะสาวาพุทธิภูกัมมังปะกะตังไม่อาย่างพุทโธปฏิคันหาตุอัญชยันตังการันตะเลสังวลิตุงวะพุทธิ อันธรรมยังธรรมานุสตินยัญจักรรมาเซสวาก้าโตภะคะวตาธโมสันทิทิโกอัการิโกเอหิปัสสิโกโอปนญญายโกปัจจตังเวทิตาปวินโยหิติอันธรรมยังธรรมาภิกิติงการรมาเซสวาก้าตาตาทิโกะโยคะวเสนาเซโยโยมัคคปะกะ ปาริยติวิโมคเพโทธัมโมกุโลกบปัตตนาตาทัธาริทารีวันทามาหังตามะหังวารธรรมะเมตังธัมโมเยสาพปานีนางสารนังเขมามุตตะมังทุติยานุสติธานางวันทามิตังสีเรนะหังธัมมะสหัสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ธรรมโอทุกขัสสะตาจาวิทาตาจาหิตัสเมธัมมัสหังนิยาเทมิสาริลันชีวิตังกิดทงวันทันโตหังจริสามิพุทธเสวันทันโตหังจริสามิธรรมเซวัสุธรรมตังนตถิเมารนังอันยังธรรมโมเมารนังวรังเอเตนะสัจวัาเชนะวาเยังสัตตุสาสเน ธรรมังเมวันธมานีนะยังปุญญังปัสุตังอีทะสัพเพปิอันตรายาเมมะหิซึ่งแตศเทศสะกาเยนาวาจายาวติสศสาวาธรรมมีกุกัมมังปะกตังมะยายังธรรมโมปฏิคัณห้าดุอันชยันตังการันตเลสังวลิตุงวะธรรมเมพันธะมายังสังขานุสตินยันจักรรมาเซ ปฏติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆชุปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทางจตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสาบุคขราเอสะภะคะวะโตสาวกัสังโฆอาหูนายโยปาหูนายโยทักขินายโยอัญชริกะรานิโย อนุตตรังปุญญะเขตทางโลกัสสาติฮันธรรมยังสังคาพิกิติงกะโรมาเสสัตธรรมะโชสุปฏิปัตติกุณฑิยุโตโยภาพิโทอาริยาบุคลาสังฆาเยโทเสราติธรรมมะปะวาลาสายกายจิโตวันธามหังตามริยานาขะนังสุสุทังสังโฆโยสัพพปานีนางสารนังเขมามุตตัง ตติยานุสติธานังวันทามิตังสีเลนะหังสังขสหสมิทาโสวสังโคเมสามิกิสรโรสังโคทุกขจัตจาราจะวิทาตาจัหิตาสเมสังขสหังนิยาเทมิสารีราชีวิต,ตังจีตัง วันทันโตหังจริสสามีสังัสสปฏิปันนตังนัตถิเมสารนังอันยังสังโฆเมสารนังวรังเอเทนะสัจวัตเชนาวัตยังสัตตุสาสนีสังฆังเมวันธมานีนันยังปุญญังปัสสังอิทะสัพเทปีอันตรายามมังเฮสุงกัสสเทสสะสาเยนาวจายาวตีสะสาวะ สังเขกุกัมังปะกะตังมมยายังสังโคปฏิคันห้าดูอัญชยังตังกาลันตาลีสังวลิตุงวะสังเข สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกขเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิอดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลย ทุขีอัตตานปะริหะรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้ผลจากทุกข์ไปทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งสัพเทสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชราผู้ชะที่เกิดเป็นอันทาชะาที่เกิดเป็นสังเสทาชะ ที่เกิดเป็นโอปาติกะจงมารับกุศลผลบุญให้ท่วนทัว่วทุกตัวสัตว์เทินอาระหังสัมมาสัมพุทธโภพขวาวาพุทธังพัคขวันตังอภิวาเทนิ สวากาโตภะคะวะตาธรรมโมธรรมังนามาสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆสังขังนามานิมาตาปิตุคุณังสิลสานามามิคุรุ อุปชาอาจาริยะคุณังสีลสานามามี